จากข้อมูลสถิติในปี 2025 บอกว่ามนุษย์เงินเดือนวัย 35-45 ปีในไทยเกือบ 30-40%เลยทีเดียว ที่กำลังประสบกับความไม่มั่นคงในอาชีพการงาน เพราะสถานะการโควิดก็ด้วยละหรือเพราะปัญหาพิษเศรษฐกิจที่หดตัว และโดยเฉพาะการที่มี AI เข้ามาทำงานแทนที่ในหลาย ๆ บริษัท โดยเฉพาะตำแหน่งที่ใช้แรงงาน หรือตำแหน่งที่ใช้ทักษะน้อย ๆ นั่นก็เพื่อลดต้นทุนบริษัท เรียกได้ว่า รัดเข็มขัดกันแทบจะทุกองค์กรกันเลยทีเดียว ไม่ว่าอะไรก็ตามแต่ เมื่อเจอปัญหาแบบนี้ส่วนใหญ่มักจะแก้ปัญหากันผิดวิธี และโดยเฉพาะผิดตั้งแต่วิธีคิด ตอนที่ปัญหามันยังไม่เกิดเสียด้วยซ้ำ ถ้าจะว่ากันไปแล้วคนวัย 35-45 เป็นช่วงที่ใกล้วัยกลางคน และเขาเหล่านี้เป็นตุ่มสำคัญของชาติเลยนะ เพราะเขาเป็นเดอะแบกของเศรษฐกิจไทยเราเลยทีเดียว เป็นวัยที่กินตำแหน่งถึงหัวหน้างาน มีลูกน้องเยอะ แต่ปัญหามันอยู่ที่ ส่วนใหญ่ใช้ศักยภาพที่ตัวเองมีอยู่ได้ไม่เต็มที่ คืองานทุกอย่างแม่งโยนให้ลูกน้องหมด ซึ่งย้อนแย้งกับระดับเงินเดือน มันเลยง่ายทีเดียวที่จะถูกคัดออกจากองค์กร เท่ากับว่า แทนที่จะแบกภาระหน้าที่ในการงานอย่างสมภาคภูมิ กลับกลายเป็นว่าเป็นการแบกศักดิ์ศรีหน้าใหญ่ใจโต ทั้งที่ตัวเองกำลังจะถังแตกในอีกไม่ช้าโดยไม่รู้ตัว แล้วพอมาเจอปัญหาถูกเลิกจ้างเนี่ย มันไม่ได้มีผลกระทบเฉพาะแต่เรื่องการเงินเท่านั้น แต่มันมีผลต่อจิตใจเป็นอย่างมาก คือมันเดือดร้อนไปซะทุกอย่าง